ผมไม่ได้มี
พี่มีลูก
ผมก็มีพี่
ลูกพี่เพิ่งป.6 เอง แล้วก็อนุบาล3เองนะหนู แล้วแฟนพี่น่ะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ลูกพี่ต้องมาไม่มีพ่อเขาอ่ะหนูไม่คิดเหรอ ติดอะไรทั้งนั้น หนูโทรไปก็จริงแต่ทำไมไม่ให้แฟนพี่หนูโทรไปหาพี่ เขาเป็นคู่กรณีของแฟนพี่นะ
กระบะบอกว่าคนตายขี่รถมอเตอร์ไซค์ปาดผม
อืม
ญาติบอกเอ๊ะแล้วเขาจะไปปาดทำไมเลยไปหากล้องวงจรปิดมาเขาบอกว่าคนตายอ่ะขับนำหน้ารถกระบะ
อืม
แล้วขับมาถึงก่อนนึกออกใช่ไหมแสดงว่ากระบะที่ขับมาเนี่ย น่าจะไปชนเขามากกว่า
อืม
พอได้หลักฐานนี้มาค่ะก็มีการเข้าไปพบพูดคุยกับทางเจ้าที่ตำรวจอีกรอบหนึ่งนี่คือเหตุการณ์ช่วงวันที่4ตอน6 โมงเช้านะคะแล้วตอนแรกชาวบ้านบอกไม่รู้อ่ะรู้แต่กระบะเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แต่ภาพสุดท้ายเนี่ยแบบเนี้ยเห็นว่าทางกระบะของคุณสาธิตเหมือนกับขับไล่ตามแล้วภาพสุดท้ายคือมอเตอร์ไซค์เหมือนน่าจะโดนเฉี่ยวแล้วมอเตอร์ไซค์ถลายไปตามถนนทำให้เจตนิพัฒน์เสียชีวิตสองฝั่งมาเจอกันบรรยากาศตอนที่ครอบครัวคนตายเขามาเขาถือรูปคนตายมาด้วยนะคะแล้วบอกว่าเจตนิพัฒน์เนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวพอทางฝั่งของพนักงานสอบสวนบอกว่าวันนี้กระบะก็มานะสองฝั่งจะเจรจาจะคุยอะไรกันไหมสาธิตเห็นบอกว่ามีโอกาสได้เจอครอบครัวคนตายเป็นครั้งแรกคุณผู้ชมคุณสาธิตยกมือไหว้เลยบอกอุ้ยผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจแล้วที่สำคัญผมก็ไม่มีเงินนะเนี่ย
อืม
ผมก็ครอบครัวลำบากเหมือนกันคุณผู้ชมคะย่าเขาร้องไห้โฮเลย แล้วบอกว่าจังหวะนั้นน่ะ ครอบครัวคนตายคนตายก็เป็นเสาหลักลูกเขาก็เรียนหนังสืออยู่เหมือนกัน
ผมขอโทษด้วยครับพี่ ไม่มีเจตนา
หนูพี่มีลูกนะ
ผมไม่ได้มี
พี่มีลูก
ผมก็มีพี่ ผมมัน
ลูกพี่เพิ่งป.6 เอง แล้วก็อนุบาล3เองนะหนู แล้วแฟนพี่น่ะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้
อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาผมไม่เคยรู้จักกันเลยพี่
ทำไมหนูไม่ใจเย็นบ้างล่ะลูก
ผมไม่มีอะไรกับเขาจริงๆนะครับพี่ดูตามกล้องได้เลยอะไรทุกอย่างพี่ ผมขอโทษพี่ครับ ผมชดใช้อะไรได้พี่บอก
แล้วลูกพี่ต้องขาดพ่อไหม แล้วยังเด็กอยู่ ลูกพี่ต้องไปโรงเรียนละ
ผมขอโทษครับ
ลูกพี่ต้องมาไม่มีพ่อเขาอ่ะหนูไม่คิดเหรอ พ่อ พาไปยังไงเขารักพ่อเขาที่สุดเลยนะ
มาก่อนเลยพี่ผมขอโทษครับ
เขาเป็นผู้ชายที่ดีมากเลยนะในชีวิตพี่อะ
ผมไม่มีเจตนาอะไรกับพี่นะครับตอนที่พี่เกิดเหตุผมก็ลงไปโบกรถให้กับพี่นะเพราะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรใดทั้งสิ้นนะครับพี่
ขนาดแฟนพี่ไปเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาลหนูยังไม่เคยไปเยี่ยมแฟนพี่เลยนะ ไม่เคยถามสารทุกข์สุขดิบอะไรทั้งนั้น
ผมขอโทษนะพี่โอโหสิให้ผมด้วยนะครับ
หนูโทรไปก็จริงแต่ทำไมไม่ให้แฟนพี่หนูโทรไปหาพี่ เขาเป็นคู่กรณีของแฟนพี่นะ